สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอสคนรักแบ็คโฮนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู ฮีโน่นะครับ ฮีโน่วิคเตอร์ 500 ครับ คันนี้เป็น หน้าชุดหน้าโครเมียมนะครับ เงาวับเลยครับ สีแดงนะครับคันนี้ทำสีแดงมา กระจกนาซาครับ ชุดบนจะเป็นไฟครับ ไฟทั้งหมด 12 ดวงนะครับ คันนี้เป็น FM 2P นะครับ เครื่อง 380 แรงนะครับ ยูโร 3 นะครับ สวยครับตัวใหม่ ก่อนนี้จะเป็นบันได 3 ขั้นนะครับ ขั้น 1 ขั้น 2 แล้วก็อยู่ในรถอีกขั้นครับ ตัวนี้เป็น 10 น็อตนะครับ กระทะ 10 น็อต ยางบิดโตนนะครับ ขอบ 11 R 11 R 22.5 ครับ ยางอีโคเปีย กระบะ 3 มิตรตัวใหม่ครับ มีลายด้วย ลายดำ ยางหลังจะเป็น M840 นะครับ บิดโตนนะครับ 10 น็อตเหมือนกันครับ เราโบกี้ครับของฮีโน่ครับ ไฟท้ายเป็นไฟ LED นะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวลูกครับ ตัวลูกก็จะเหมือนกันนะครับ ไฟราวข้างจะเป็น ไฟแบบนี้ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ต้องขอโทษนะครับ
Oh no!
มาดูหางครับ ตัวลูกเป็น หางกระบะ3 มิตรนะครับสีแดง รับประกัน3 ปีนะครับ ไฟท้ายไฟหลังก็เป็นไฟ LED นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่กระบะ3 มิตรทรงใหม่นะครับ ฮีโน่วิคเตอร์ 500 นะครับ FM 2P 380 แรงม้าครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อนครับ เสียงท่ออย่างนิ่มนะครับ กระบะสีแดง มีแถบสะท้อนแสงด้วยนะครับ ถูกต้องตาม ขนส่งรับรองมาครับ มาดูปากนกแก้วครับปากนกแก้ว KTK นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ